บาดมีสีย้อนทุ่เพียนหอ พพมพมยอนอมขึ้นเกสาพญามหาเศรษฐีมุนีนาคลาดผู้องอาจบารมีลากบิดทีองคน แควสัทธาทันพพยาว่าแล้ววนพรแก้วทุกสิ่งงามยุนยิงปาธนาขอบูสาสมมาทุ พระก่อนมิงมู